จริงๆแล้วคลิปเนี้ยค่ะ ไม่ได้กลัวลิขสิทธิ์เพลงนะคะ แต่กลัวคนฟังจะรับไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยค่ะ คุณแดงสนุกมากกับการได้ยินเสียงเพลงที่ซาน่าร้องนะคะ ซาน่าเป็นคนร้องเพลง คุณแดงมีความน่ารักถึงจะร้อนนะคะ เราไปแจกอาหารกันนะคะ เราไปแจกอาหารชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาแวะทานอาหารกันค่ะ เราก็รีแลกซ์กันนิดหน่อยค่ะ ก็เจ้าของพื้นที่ก็ขอให้เราร้องเพลงเล่นกันนะคะ เราก็ร้องเพลงและเราก็เล่นกันนะคะซาน่าเป็นคนร้องเพลง ส่วนคุณแดงเป็นคนเต้นนะคะ เราเป็น partner กันค่ะ เราเป็นคู่หู เราสามารถที่จะทำให้ทุกคนหัวเราะ ทำให้ทุกคนตลกได้ค่ะ โดยเฉพาะคุณแดงเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มีความสามารถสูงมาก สามารถทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม สามารถทำให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะนะคะ ในขณะที่เธอเหนื่อยเหนื่อย เธอก็ปวดหัวเข่า เธอก็ยังเต้นไม่หยุดไม่ว่าใครจะร้องเพลงไม่ว่าเสียงอะไรจะขึ้นมาเสียงนกเสียงหนูเสียงแมว เธอก็เต้น เพลงที่คุณแดงเต้นเนี่ยนะคะ เป็นเพลงของพงษ์พัฒน์นะคะ เพลงใจนักเลงนะคะซาน่าก็ร้องเต็มที่เลยค่ะ บางช่วงคุณแดงก็เอามืออุดหูแต่ก็เต้นต่อค่ะ เต้นเพราะว่าซาน่าอยากให้เต้นและคุณแดงก็อยากเต้น ซาน่าก็ร้องเพลงไปค่ะ เขาก็เอามืออุดหูกันทุกคนเลยค่ะ แม้แต่นกก็ยังเงียบที่จะฟัง ปลาก็หยุดว่ายที่จะฟังเพลงที่ซาน่าร้องนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แต่พูดคำว่า คุณแดงสู้ๆ คุณแดงสู้ตาย คุณแดง <laughs> คุณแดงไว้ลาย คุณแดงสู้ๆ
เอาที่สบายใจ เต้นก็เพราะว่า